สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review ครับวันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งกล้องคาร์บอนทั้งสองตัวกันนะครับทั้งสองตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยเป็นตัวแรกนะครับเป็น Peak Design นะครับตัวที่เป็นขาตั้งกล้องแบบคาร์บอนนะครับตัวถัดมานะครับเป็น Ulanzi Zero Y นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับเป็นตัวท็อปของขาตั้งกล้องของแบรนด์ของเขานะครับโดยที่ตัวขวามือของผมเนี่ยตัวนี้นะครับที่เป็นตัวอ่า Peak Design เนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ตัวซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นตัว Ulanzi นะครับ Zero Y เนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับโดยประมาณนะครับราคาอาจจะบวกลบ พัน สองพัน นะครับแล้วแต่ร้านนะครับที่จำหน่ายเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูกันว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ feeling ในการใช้งานที่โดยที่ผมเนี่ยได้ลองใช้ดูแล้วลองจับดูเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาไล่กันตั้งแต่แรกนะครับผมจะไล่ตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบนนะครับว่าสิ่งที่แตกต่างแล้วก็ความรู้สึกของขาทั้งสองเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตั้งแต่ข้างล่างยันข้างบนนะครับสิ่งที่เหมือนกันแล้วก็สิ่งที่แตกต่างนะครับโดยที่ซ้ายมือผมเนี่ยเป็นตัว Ulanzi นะครับตัว Zero Y แล้วก็ขวามือของผมเนี่ยเป็น Peak Design Tripod Travel นะครับตัวคาร์บอนก็มาไล่ดูตั้งแต่แรกเลยนะครับโดยเริ่มแรกสุดเนี่ยตัวขาของ Peak Design นะครับจะเป็นขาแบบตัวบานพับล็อกนะครับมีทั้งหมดสี่ล็อกนะครับตรงนี้เวลาที่เราเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะกลางอย่างนี้คือในลักษณะของการใช้ขาแบบนี้คือดีมากๆนะครับสำหรับตัวของไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องต่างๆนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะทำงานได้ค่อนข้างง่ายนะครับในขาแบบนี้คือมันจะมีลักษณะขาตั้งกล้องที่เป็นแบบเกลียวหมุนๆเนี่ยอันเนี้ยทางผมเนี่ยมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบแบบนั้นเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่เราหมุนไม่แน่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวขาเนี่ยหุบเข้าไปได้นะครับตัวเนี้ยขาแบบพับเนี่ยค่อนข้างใช้ดีมากๆแล้วก็ใช้งานได้รวดเร็วแล้วก็เก็บได้ค่อนข้างไวมากๆโดยที่เรากางแล้วก็หุบเข้าไปเลย แบบนี้นะครับตัว Ulanzi เนี่ยก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นขาแบบตัวบานพับล็อกแบบนี้เหมือนกันเลย feeling ก็ ลื่นสไลด์ลื่นเหมือนกันนะครับตัวนี้ ทั้งคู่เลย ใน feeling ที่ผมจับตอนแรกนะครับในความรู้สึกของผมเลยนะครับถ้าถ้านับทั้งสองขาเนี่ยในการกางเนี่ยผมให้ความรู้สึกว่า Ulanzi เนี่ยจะมีความรู้สึกที่กางได้ค่อนข้างเหมือน smooth กว่านะครับเนี่ยเวลาความรู้สึก Ulanzi ค่อนข้างที่จะผมผมรู้สึกว่าเนี่ยมัน มันไม่ มันไม่โยกเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมลองลองใช้แรงหดขาเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมลองกางทั้งสองทั้งสามขาเลย ผมจะลองใช้แรงดันดูนะครับว่าขาเนี่ยมันจะ หดหดเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือเป็นขา Ulanzi นะครับตัวคาร์บอน ก็ค่อนข้างแน่นแน่นมากๆ อันนี้คือผมใช้แรง ดันนะครับ ลองเหมือนแรงกดดูครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองดู ตัว Peak Design เหมือนกันว่าเป็น ยังไงบ้างนะครับ เนี่ยวิธีการเก็บขาที่เป็นขาแบบพับเนี่ยมันจะค่อนข้าง ที่จะใช้งานง่าย เวลาที่เราแบบต้องการเก็บแบบรวดเร็วเนี่ยเราจะไม่ต้องหมุน เราใช้วิธีการกางแล้วเราก็ สามารถที่จะรูด เก็บแบบนี้ไปได้เลย ค่อนข้างง่าย ดีทั้งสองตัวเลยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าขาตั้งกล้องควรจะเป็นแบบแบบเนี้ยหลายๆตัวควรจะทำแบบนี้ เพราะว่าใช้งานง่ายมากๆ ขาที่เป็นแบบหมุนเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันใช้งานค่อนข้าง ใช้เวลาในการหมุนแล้วก็มีโอกาสพลาดได้ง่ายนะครับ ตัว Ulanzi เดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาลองกางขา Peak Design ดูนะครับ แล้วผมนะ ผมมีความรู้สึกว่าขา Peak Design มัน มันมีการโยกเล็กน้อย เวลากางนะครับ แต่พอที่ เรา พับไปแล้วเนี่ยไม่โยก เออ แต่ตอนกางเนี่ยมีโยก แต่ตอนพับไปแล้วไม่โยก เดี๋ยวผมลองกางทั้ง ทุกขาเลยนะครับ ตัวขา Peak Design ทั้งกับขาตัว Ulanzi เนี่ยผมไม่ค่อยได้ได้ใช้งานเท่าไหร่ทั้งคู่เลยใช้แต่ในสตูดิโอไม่เคยเอาไปถ่ายข้างนอกเลย เป็นการทดลองฟังก์ชันแบบที่ ให้หลายๆคนดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็พอกางแล้วก็แข็งแรง แต่ตอนไม่กาง แต่ตอนที่ไม่ได้พับเนี่ย มันจะโยกหน่อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกที เนี่ยมันจะโยกได้ เดี๋ยวผมลองเทียบให้ดูกับตัว ขาของ ตัวนี้ดู ว่าเป็นไงนะฮะ เนี่ย เอ้ยอันนี้มันก็สั่นได้เล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้ไม่น่าเป็นประเด็นอะไรสำหรับคนใช้งานขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่ามันก็โยกได้แต่อยู่ที่ว่าตอนล็อกเนี่ยมีความแข็งแรงแค่ไหนนะครับของขาอ่าอันนี้ของ Ulanzi นะครับ อันนี้ของ Peak Design นะ เวลาที่ ยังไม่ล็อกนะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตอนยังไม่ล็อกนะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดู อันนี้คือผมมองว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับสำหรับการใช้งาน คือมันมันอาจจะโยกได้เป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ตอนที่สำคัญคือตอนที่ล็อกแล้วเนี่ยมันต้องไม่หุบ ไม่โยกนะครับ เพื่อให้ ให้มันคงทนเนี่ยอันนี้ก็แข็งแรงนะครับไม่โยก เดี๋ยวผมลองกางตัว Peak Design ทั้งสามขานะครับ แล้วเดี๋ยวลองลองมาดันดูว่าเวลาที่ล็อกสุดเนี่ยตัว Peak Design เขาจะมีแรงสไลด์ออกไหมนะครับ ผมลองหนึ่งขานะครับเนี่ยลองขานี้ ผมลองทีละท่อปึ๊บ นี่ Peak Design สไลด์หลุดได้ Peak Design มีมีการสไลด์หลุดได้นะครับ ถ้าเราใช้แรง เนี่ยครับ Peak Design มันมันสไลด์หลุดได้ อันนี้ก็คือความแข็งแรงของ Peak Design นะครับ ส่วนหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมลองขาขาอื่นบ้างอ่ะขาตัวนี้ ล็อกให้แน่นฮะ อ่ะมันก็มีมีสไลด์หลุดได้ ซึ่งจริงๆ ขามันไม่ควรจะสไลด์หลุดได้ แต่ขาตรงนี้ไม่ไม่สไลด์นะครับ จะสไลด์ก็อยู่ตรงป้องกลางๆ เดี๋ยวผมลองตัว Ulanzi ให้ดูว่ามันจะสไลด์เหมือนกันไหมนะครับ เดี๋ยวลองขาแรกดู Ulanzi ไม่ยังไม่สไลด์นะครับ ผมลองแบบ สุดๆแล้ว อันนี้ผมออกแรงแบบ ให้ให้มันสไลด์นะครับ ผมไม่ได้ออกแรงน้อยเลย ก็คือออกแรงเพื่อให้มันสไลด์เนี่ยแหละ แต่มันไม่สไลด์ ผมลองขาอื่นดูมั่งของ Ulanzi ไม่สไลด์นะครับ ขา Ulanzi ผมลองพับใหม่ ลองขาที่สามดู ว่าขาที่สามมันจะสไลด์ไหม ตอนที่กางมันก็ โยกเป็นเรื่องปกติ แต่พอเราพับเก็บเนี่ย มันก็ไม่ไม่โยกแล้ว แล้วสไลด์ไหมมันก็ไม่สไลด์นะครับ ผมเริ่มหมดแรงแล้วในการทดสอบ เดี๋ยวผมลองตัวขา Peak Design อีกรอบทั้งสามขา เดี๋ยวผมจะกางให้เพื่อนได้ดูไปพร้อมๆกัน โดยที่ผมเริ่มขาแรกเลยนะ ขาแรกผมปีบเรียบร้อยนะครับ ล็อก ล็อกเรียบร้อย ล็อกทุกขานะครับ เดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ขาบนมา ขาบนมันไม่ไม่หดนะครับ แต่มันหดตรงแกนเนี่ย เนี่ยมันหด มันหดได้ มันหดได้นะครับ คือ ตรงเนี้ยอาจจะอยู่ที่ตัว แคมด้านหลังเนี่ยต้องอาจจะต้องล็อกให้แน่นขึ้นนะครับ เนี่ยมันจะมีน็อตอยู่ตรงด้านหลังเนี่ยครับ ถ้าเราล็อกให้แน่นขึ้นเนี่ยมันจะช่วยได้ เดี๋ยวผมลอง ลองขันเลยดีกว่า ดูว่ามันช่วยได้จริงไหม เนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาตรงนี้นะครับ ให้เรามาไข ตัวขาเนี่ยให้แน่นนะครับ ถ้าถ้าขามีอาการสไลด์เนี่ย คือผมมองว่าขาตัว Peak Design เนี่ยอาจจะ อาจจะไม่ได้ไขตรงนี้มาแน่นเท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวผมลองดู หลังจากที่ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองสไลด์เก็บก่อน อันนี้คือขาที่ผมสไลด์ เก็บตอนแรกนะครับ แล้วดู เป็นขาที่มีปัญหานะครับ เมื่อกี้ที่มัน ที่มันหดลื่นได้นะครับ อันนี้ผมลองขันให้แน่นขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันยังเป็นอยู่เปล่า เออ ไม่เป็นละ เนี่ยคือ ขาที่มันสไลด์ได้มันเกิดจากตัวน็อตตรงนี้นะครับ ให้เราไปขันนะให้แน่นให้เรียบร้อยนะครับ มันจะไม่สไลด์ละ โอเค ทุกๆด้านนะครับ ลองไขให้แน่นเลย อันนี้ผม อันนี้ผมก็มองว่า ขามันไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆนะครับ เราแค่ต้องไขตัวขาให้มันตึงให้มันแน่นนะครับสำหรับตัว Peak Design ก็ถ้าเราถ้าเราไขขาให้แน่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีอาการสไลด์แบบเมื่อกี้แล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าขามันไม่แน่นแล้วมันมี อาการเนี่ย มันจะมีอาการสไลด์ด้วย เมื่อเทียบกับตัว Ulanzi นะครับ ตัว Ulanzi อนาคตก็น่าจะเป็นเหมือนกันถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ หดเข้าหดออกของขา มันก็จะมีอาการสไลด์ได้ วันนี้ผมกำลังเก็บขาเข้านะครับ คือผมมีความรู้สึกว่าตัว Ulanzi เนี่ยมีความลื่น smooth ค่อนข้างดีมากๆในการเก็บ ตัว Peak Design ก็มีความลื่นครับ แต่มันจะเป็นแบบออกเหลี่ยมๆหน่อย ตัวนี้มันจะเป็นแท่งกลมๆ หรือไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นความ feeling ในการจับถือก็ได้ แต่ feeling ในการจับถือเนี่ย ถ้าไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะครับ ตัว Ulanzi เนี่ย เวลาที่เรากำไว้อย่างเงี้ย มันจะรู้สึก อ้วนกว่า เวลาที่เรากำไว้อย่างเงี้ยนะครับ มันจะรู้สึกอ้วนกว่าตัว Peak Design ตัว Peak Design เนี่ย เวลาที่เราถือครับ มันจะแบบ มันจะรู้สึกแบบ เพียวๆกว่าค่อนข้างดี ค่อนข้างเล็กนะครับ คือแบบความรู้สึกค่อนข้างเล็ก แต่ความสูงเนี่ย ตัวเราจะเห็นได้ว่าตัว Ulanzi เนี่ยสูงกว่า แล้วก็ความการถือเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนแบบ ตัว Peak Design มัน มันดูแบบ shape เข้ารูปพอดี ตัว Ulanzi มันจะเป็นป้องๆหน่อย นะครับ แต่ความเท่เนี่ยเท่ทั้งคู่เลยนะ ผมผมมองผมมองว่าอย่างนั้น อ่าเดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเรามาไล่ขึ้นไปจากข้างล่างขึ้นไปนะครับ ข้างล่างเนี่ยคือ ผมทำให้ดูไปแล้วคือมันอาจจะมีอาการสไลด์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ulanzi หรือว่า Peak Design เนี่ย ให้เราไปไขตัวขาเนี่ยให้แน่นขึ้น มันก็จะหายอาการสไลด์ ซึ่งผมมองว่าทั้งคู่ ใช้ดีใช้ได้ดีทั้งคู่ แล้วก็แข็งแรงมากๆทั้งคู่เลย ต่อมานะครับเป็นในส่วนของตัวประแจที่มีมาให้นะครับ ตัว Peak Design เนี่ยเขาให้ประแจมาตรงนี้นะครับเขาจะมีประแจมาให้อยู่ด้านนี้เลย ประแจเหน็บมาให้ด้านข้างตรงนี้นะครับ ประแจ ส่วน Ulanzi เนี่ยถ้าเราต้องใช้ประแจนะครับ มันจะอยู่ใต้นี้นะครับ ให้เราใช้วิธีหมุนออกมา อันนี้เป็นประแจที่เอาไว้ขันทั้งขาขันทั้งรูน็อตต่างๆนะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย เดี๋ยวผมเก็บไว้ที่เดิมก่อน เดี๋ยวเราไล่ขึ้นไปอีกนะครับ คือถ้าเราไล่ขึ้นไปอีกเนี่ย เราจะเจอว่าตัวของ Ulanzi นะครับ วิธีการยืดหัวบอลขึ้นไปนะครับ แบบนี้ต้องใช้วิธีการปลดสลักตรงนี้นะครับ แล้วก็ยืดขึ้นมา อันนี้คือวิธียืดของเขานะครับ ส่วนของ Peak Design Peak Design จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวที่เป็น ตัวเกลียวหมุนนะครับ เราดึงขึ้นมา แล้วเราก็ ดึงขึ้น แต่ Peak Design เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า smooth กว่านะครับ ตรงเสาเนี่ยมีความรู้สึกแบบเอาขึ้นลง smooth smooth กว่า ประมาณนี้ส่วนของ Ulanzi เนี่ยต้องใช้ตรงนี้นะครับปลดล็อก มันก็จะเหนื่อยๆหน่อยแต่มันก็ก็ smooth เหมือนกันแต่เวลาล็อกเนี่ยเราต้อง บีบตรงนี้เข้ามาให้แน่น ซึ่งจริงๆอันนี้ยังไม่แน่นนะครับต้องบีบบีบเข้าไปอีกให้มันชิดมันถึงจะแน่น แล้วต่อมาถ้าเป็นของ Peak Design เนี่ยเราใช้วิธีหมุนนะครับพอหมุนเสร็จแน่นแล้วเราก็ดันล็อกเข้าไปเพื่อไม่ให้แบบ เราเผลอไปหมุนโดนนะครับมันเป็น safety lock นะครับดึงออกมาแล้วก็หมุน แล้วก็เก็บนะครับ แล้วเราก็ดันกลับเข้าไป แล้วก็ของ Ulanzi เหมือนกันเป็นล็อกปุ๊บถ้าเราอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เก็บบีบบีบให้สุด อย่างนี้นะครับ เนี่ยแต่อันเนี้ยผมว่ามันมันรู้สึกว่าใช้งานมันต้องใช้แรงบีบค่อนข้างเยอะพอสมควรในการที่จะล็อกมันจะต่างกับตรงขาเนี่ยขามันจะกึบพอดีแต่ตรงเนี้ย ผมว่ามันมัน หมุนเอามันจะดูดีกว่า ในความรู้สึกผมนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับที่ผมลองใช้มาผมรู้สึกว่าพอเราไป ไปบิดตรงเนี้ยมันต้องใช้แรงแรงเยอะปุ๊บบางทีเราก็แบบ มันก็มันก็จะหลุดนะนะ เนี่ยมันจะหลุดได้แต่ถ้าหมุนเนี่ยผม จังหวะที่เรายืดขาไว้สุด ปุ๊บเราหมุน เราก็แค่หมุนออก แล้วเราก็หมุนเก็บแต่ถ้าเป็น Ulanzi ผมต้องปึ๊กอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนแล้วก็บีบบีบให้แน่น บีบให้แน่นถึงจะถึงจะอยู่แล้วขามันก็จะเริ่มขยับหน่อย โอเคก็จะเป็นในส่วนของการยืดคอนะครับก็ความแน่นหนาของทั้งคู่เนี่ยก็แน่นแน่นมากๆกดกดไม่ลงทั้งคู่แหละกดไม่ลงต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวหัวบอลของ Peak Design แล้วก็ของตัว Ulanzi zero Y นะครับตัว Peak Design Carbon ตัวหัวบอลของ zero y เนี่ยเขาจะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมชูหัวบอลทั้งคู่ไว้ก่อนหัวบอลของตัว zero y เนี่ยเขาจะเป็นตัวแกนพับล็อกเหมือนกันตรงนี้ไม่ใช่เป็นแบบหมุนนะครับ เราต้องกางแกนนี้อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า มันมันก็ใช้งานยากเหมือนกันเวลาที่เราจะแกะออกเนี่ยเราต้องแบบ ดึงเนี่ยผมพับเข้า แล้วเวลาผมแกะออกผมต้อง ออกแรงแล้วมันก็จะเริ่มหัวสั่นเล็กๆ แต่ไม่รู้นะสำหรับคนอื่นอาจจะอาจจะถือว่าดีแต่แต่ความแข็งแรงแน่นหนาแน่นแน่นมากๆตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยหัวเขาค่อนข้างที่จะ ฟรีสไตล์ได้ค่อนข้างดีนะตรงหัวเป็นแบบแกนพับล็อกเหมือนกับตัวคอกับตัวขาเลย แต่ข้อดีของตัวเนี้ย ในการบีบพับล็อกเนี่ย ผมว่าใช้ไปนานๆก็จะก็จะน่าจะ smooth ขึ้นนะครับ มันก็เริ่มนุ่มๆแล้วส่วนของ Peak Design เนี่ยเขาจะเป็นแบบหมุนนะครับตรงคอ อันนี้ก็เป็น ก็เป็นในลักษณะที่เราต้องหมุนหมุนล็อก อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่ที่ก็อีกแบบหนึ่งนะ คือแล้วแต่คนถนัดจริงๆผมผมว่าผมก็ถนัดผมก็ได้ทั้งคู่นะแต่ผมก็มีความรู้สึกว่า ตัว Peak Design มันก็ ใช้วิธีหมุนเอามันก็ต้องจับที่ตัวกล้องแล้วเราก็ต้องหมุนหมุนตรงนี้ให้แน่น นะครับแต่ส่วนอันเนี้ย เราเป็นคลิปล็อกปุ๊บเราก็จับที่ตัวกล้องหรือว่า อะไรเงี้ยเราก็ต้องบีบแต่ตอนบีบเนี่ยอาจจะต้องใช้แรงใช้แรงเยอะหน่อยในความรู้สึกตอนบีบนะแต่ตัวหมุนเนี่ย มันมันรู้สึกไม่ได้ไม่ได้ใช้แรงมากอะไรแล้วตัวขามันก็ ก็คงสภาพอยู่ได้นะครับตัวที่ใส่เพจนะครับตัวที่ใส่เพจของ Ulanzi กับตัว Peak Design เนี่ย Ulanzi อ่ะเขาจะเป็นแบบตัวหมุนหมุนเพจมาล็อกนะครับตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะเป็นหมุนแบบหมุนเพจมาล็อก ตัวนี้นะครับ คือถ้าเป็นหมุนเพจมาล็อกเนี่ยเราจะสามารถใส่ขาจับได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบตัว L เพจตัวเพจต่างๆเนี่ยเราหมุนมาล็อกได้แต่ตัวของ Peak Design มันมีข้อเสียตรงเนี้ยที่เราจะต้องใช้เพจของเขาอย่างเดียวถ้าเราไม่ใช้เพจของเขาเนี่ยเราจะล็อกไม่ได้ซึ่งทำให้แบบอืมอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของ Peak Design เหมือนกันที่เราแบบมันมันต้องใช้ตัวล็อกของเขาอย่างเดียวต่อมาตัว Peak Design ไม่สามารถ pan ทำหัว pan ได้นะครับคือหัว pan หมายถึงว่าที่เราหมุนแบบค่อยๆหมุนเนี้ย มันจะไม่ได้องศาระนาบพอดีแต่ตัว Ulanzi เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ครับให้เราปลดล็อกออกมานะครับเราจะสามารถ pan ได้ เนี่ย pan ได้ pan ได้เลย ตรงนี้นะครับมีเลของศาบอก อันนี้เราก็ล็อกให้แน่นเวลาล็อกแล้วเราอันนี้มันเกะกะเราก็บิดลงมาได้ แต่หัวบอลของ Peak Design เนี่ยไม่มี ไม่มีหัว pan นะครับแต่ก็ สามารถที่จะ ทำหัวแบบนี้ได้ เก้าสิบองศา Peak Design เวลาทำเก้าสิบองศาเขาจะทำเป็นล็อกๆตรงนี้นะฮะ ใต้เนี่ยเขาจะเป็นล็อกเป็นล็อกแบบนี้ เขาจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดสามล็อกนะครับเราสามารถทำเก้าสิบองศาได้สามล็อกแต่มันแต่มันหมุนไม่ได้ละมันหมุนได้แค่นี้เก้าสิบองศาสามล็อกมันก็หมุนได้แค่นี้ เล็กน้อย เนี่ย ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันติดตรงตรงกลไกตรงนี้ แต่ถ้าของ Ulanzi ทำเก้าสิบองศา อ่าทำอย่างนี้นะครับ มันได้แค่นี้นะสองฝั่งแบบนี้เพราะว่ามันมีตัวล็อกอยู่แค่สองเขี้ยวได้สองฝั่ง แต่มันก็สามารถที่จะใช้วิธีการแพนหัวได้ นี่แพนหัวตรงนี้ได้รอบตัว อันนี้แล้วแต่คนประยุกต์ใช้นะครับแต่ผมทำให้ดูเฉยๆว่าข้อแตกต่างกันทั้งสองตัวเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ของแต่ละคน ปึ๊บ ต่อมาเวลาที่เราเก็บนะครับเวลาเก็บปึ๊บ ของ Ulanzi เวลาเก็บปุ๊บอันนี้คือต่ำสุดนะ ก็คือหัวบอลเนี่ยเขายังพอแบบขยับตัวได้อันนี้คือเวลาเก็บนะครับหัวบอลเขายังขยับตัวได้อยู่ ในเวลาที่จมสุดนะครับแล้วส่วนถัดมาของตัว Peak Design เนี่ย เวลาเก็บ เก็บแล้วจะเป็นเก็บเลยนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้หมุนหัวล็อก แล้วส่วนตรงเนี้ยถ้าเราไม่ได้หมุนหัวล็อกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะขยับได้ จะก๊อกแก๊กได้เราต้องหมุนหัวให้แน่น อ่า อันนี้คือใช้งานได้แค่ระนาบเดียวนะครับ แต่ Ulanzi เนี่ยเขาจะยังหมุนได้ตรงนี้ได้อยู่ เวลาเก็บเราก็อาจจะดูระดับน้ำครับให้หัวตรงแล้วเราก็ล็อกตรงคอให้มันแน่น ปึ๊บแล้วเราก็เก็บ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวภาพรวมของทั้งสองตัวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูว่าความแตกต่างระหว่างขา Ulanzi Zero Y กับตัว Peak Design Carbon เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วส่วนการใช้งานจริงๆเนี่ยคือผมชอบทั้งสองตัวเลย ซึ่งมีโอกาสได้ใช้ทั้งสองตัวมา แล้วก็ตัว Ulanzi เพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็เพิ่งลองซื้อมาใช้ดู ก็มีความชอบในในความที่มันเป็นหัวบอลแบบเนี้ยมันทำให้เราอ่ะสามารถติดตั้งเพจได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วส่วนรูปลักษณ์เนี่ยผมผมรู้สึกผมชอบ Peak Design มากกว่าที่มันแบบอ่ามีขนาดเล็กแล้วก็ความความจับเนี่ยเวลาการจับเนี่ยมันแบบจับได้ค่อนข้างแบบกระชับแบนๆนะครับ Ulanzi เนี่ยมันจะเป็นกลมๆ ซึ่ง feeling ในการจับมันมันก็ดีนะครับ แต่มันจะรู้สึกแบบ เป็นกลมๆ มันจะไม่ไม่ไม่แบนมากนะครับ แต่เรื่องตัวฟังก์ชันเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีหลากหลายมากกว่าตัว Peak Design ในทั้งหัวบอลแล้วก็การ pan องศาได้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันค่อนข้างดีมากๆสำหรับการใช้งานนะครับ ส่วนเพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูว่าจะซื้อ Peak Design หรือจะซื้อตัว Zero Y เนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยมันราคามันต่างกันอยู่ประมาณ หมื่น บาท แล้วก็ส่วนการใช้งานเนี่ยมันมันคล้ายกันเลย อีกนิดนึงที่ผมอยากเสริมคือความรู้สึกตอนกางสุดนะครับ ตอนตอนที่เรากางออกมาเป็นขาใหญ่เนี่ยความรู้สึกของตัว Peak Design เนี่ยจะให้ความมั่นคงค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ตัวของ Ulanzi เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันยังแบบสั่นๆอยู่ เวลาที่เรากางสุดนะครับมันจะสั่นๆเล็กน้อยแบบเหมือนโค้งๆประมาณนึง แต่ทั้งสองตัวเนี่ยก็ใช้งานได้ดีมากๆ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกแบบไหนก็ลองตัดสินใจกันดู ก็ฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกันนะครับว่าตัว Ulanzi กับตัว Peak Design เนี่ยฟังก์ชันประมาณนี้ให้เปรียบเทียบกันเป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากทำให้เพื่อนๆเนี่ยเปรียบเทียบดูว่าทั้งสองตัวเป็นยังไงระหว่างที่เพื่อนๆกำลังตัดสินใจซื้อนะครับก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับฝากผู้สนับสนุนช่องเราด้วยนะครับเป็นร้าน SNP Market ครับร้านรับซื้อขายกล้องเลนส์มือสองนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากจะขายกล้องเลนส์ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้เลยนะครับเป็นร้านที่จำหน่ายกล้องและเลนส์มือสองนะครับที่คัดคุณภาพแล้วก็รับประกันสินค้าหลังการขาย สามสิบ วันนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องไม่กล้าซื้อของที่เป็นมือสองนะครับลองติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้นะครับหรือใครที่ไม่มีที่จะขายกล้องและเลนส์มือสองนะครับหรือไม่เคยขายสินค้าพวก ไอ ที มือสองเนี่ยสามารถที่จะติดต่อร้าน SNP Market เข้าไปได้เหมือนกันร้าน SNP Market เนี่ยรับทั้งซื้อรับทั้งขายกล้องเลนส์มือสองนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยผู้สนับสนุนช่องเราฝากไว้ด้วยนะครับร้าน SNP Market ครับ